จักกับสินค้าตัวแรกของเรานะคะ ตัวสินค้าตัวแรกของเราเป็นน้ำมันนวดเอ็นยืดตัวนี้นะคะ พี่น้องคะ ทุกอาการปวดนะคะ จบด้วยขวดนี้ขวดเดียวนะคะ1กล่องนะคะ พี่น้องคะมี3ขวดนะคะ3ขวดราคาเปิดแพ็กเกจก็คือ375 บาท แต่ราคาข้างกล่องนะคะ เราก็เอาไปขายได้เลยนะคะ600 บาท ราคาได้อยู่ข้างกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องคะ สินค้าของเรานะคะมีเลขทะเบียนจดแจ้งผ่านเรียบร้อยนะคะ พี่น้องค่ะ ผลต่างตรงนั้นนะคะ ก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะคะหนึ่งกล่องมี3ขวดนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ สามารถที่จะช่วยอะไรได้บ้างอาบุไก่นะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมนะคะ เป็นนวัตกรรมด้านสมุนไพรนะคะเป็นนวัตกรรมนะคะ ด้าน สมุนไพร ระดับนาโนเทคโนโลยีกันเลยทีเดียวนะคะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะบิ๊กบอสของเรานะคะ ก็ได้ทำแบบโบราณนะคะ ได้ทำแบบโบราณ ก็กวนเองกับมือนะคะ อยู่ใต้ถุนบ้านนะคะ ได้แค่18 ขวดนะคะ ก็เอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่นะคะลองไปใช้ดูนะคะ ก็ผลตอบรับดีมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้พัฒนาสูตรนะคะ ตอนนี้นะคะได้เป็นนวัตกรรมด้านสมุนไพรนะคะ ระดับนาโนเทคโนโลยีกันเลยทีเดียวนะคะ นะคะ ก็มีเครื่องจักรนะคะ มีเครื่องจักร เครื่องไม้เครื่องมือในการผลิตนะคะ ถูกต้องตามเขาเรียกว่าถูกต้องตาม ก็เรียกว่าถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ แล้วก็เนื้อครีมก็เป็นแบบนาโนนะคะ นาโนก็จะซึมลึกซึมเร็วนะคะ เนื้อครีมนะคะเป็นเนื้อครีมเป็นใสเลยนะคะ ใสแล้วก็ซึมเข้าไปในผิวของเราเลยนะคะ ทาแล้วนะคะ ซึมเข้าไปในผิวนะคะ เป็นนวัตกรรมนาโนไม่ติดเสื้อผ้านะคะ พี่น้องค่ะกลิ่นไม่ติดเสื้อผ้าเลยนะคะ เป็นเนื้อเจลใสนะคะ แพ็คอย่างดีนะคะ พี่น้องค่ะแพ็คอย่างดีนะคะ เป็นเนื้อเจลใสนะคะ เป็นเนื้อเจลใสนะคะ ก็เอามานะคะปวดตรงไหนก็ทาถูทาถูตรงนั้นได้เลยนะคะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะพกใส่กระเป๋าพกติดตัวไปได้เลยนะคะ1ขวดบรรจุ20 กรัมนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ หรือนะคะท่านอาจจะมี ปัญหาเรื่องผิวหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคผดผื่นคันนะคะ งูสวัดเริ่ม หรือว่านะคะพี่น้องค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ หรือว่าท่านเป็นเริมเป็นงูสวัดหรือว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะ พี่น้องขานะคะ เพราะว่าตัวนี้สกัดจากสมุนไพรเข้มข้น 24 ชนิดนะคะ ตัวที่สามารถที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะคะ ก็จะมีตัวสมุนไพรที่ชื่อว่ากระเมงตัวเมียนะคะ มีชื่อว่ากระเมงตัวเมียตัวนี้นะคะ สมุนไพรตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ เชื้อราได้นะคะ พี่น้องค่ะคนที่เป็นโรคผิวหนังทั้งหมดเลยนะคะเป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะรักษามาทั่วแล้วนะคะก็ยังไม่หายนะคะลองสั่งสินค้าตัวนี้ลองไปใช้ดูนะคะสะเก็ดเงินงูสวัดไฟลามทุ่งนะคะแผลฝีหนองนะคะโรคน้ำกัดเท้าหรือว่าผิวหนังที่เกิดเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังนะคะหรือว่ากลากเกลื้อนนะคะได้หมดเลยนะคะน้ำมันตัวนี้นะคะน้ำมันสมุนไพรตัวนี้นะคะสามารถที่จะช่วยท่านได้จริงๆนะคะ1ขวดมี3ไอ้1กล่องมี3ขวดเอาไก่พูดลิ้นพันละ1กล่องมี3ขวดนะคะพี่น้องคะราคาเปิดแพ็กเกจกับพวกเรา375บาทท่านก็รับสินค้าตัวนี้ไปดูแลสุขภาพนะคะอ่ะแล้วนะคะ หากท่านใช้ดีท่านก็บอกต่อแล้วก็ท่านจะมีรายได้นะคะ1กล่องก็ได้100บาทแล้วนะคะพี่น้องคะวันหนึ่งนะคะแนะนำสัก3กล่องนะคะก็ได้กับข้าวเต็มตู้เย็นแล้วนะคะนะคะแนะนำทุกวันก็ได้รับโบนัสทุกวันนะคะ นะคะไหนจะเป็นผลต่างจากการขายปลีกไหนจะเป็นรายได้ที่รับทุก5วันนะคะพี่น้องคะหากท่านไหนนะคะมีตอนนี้เป็นโรคนะคะชักหน้าไม่ถึงหลังหรือว่า กระเป๋าตีบตันนะคะตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะช่วยท่านได้นะคะทำให้ท่านนะคะกลายมาเป็นนะคะโรคก็เรียกว่ากระเป๋าโป่งพองนะคะนะคะได้เลยนะคะได้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพกระเป๋าด้วยนะคะ สามารถจะติดต่อผู้ไก่มาได้เลยนะคะหรือว่าทักกับพี่น้องผู้ไก่มาได้เลยที่อยู่ในไลน์ที่เมมกันอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนนะคะทักมาได้เลยนะคะนี่คือสินค้าตัวแรกนะคะที่บิ๊กบอสของเราได้ผลิตออกมานะคะตั้งแต่ ทำกันตั้งแต่สมัยแบบโบราณแต่ตอนนี้นะคะได้พัฒนาสูตรนะคะบอกเลยว่าบิ๊กบอสของเรานะคะมีความรู้เรื่อง แพทย์สมุนไพรเป็นอย่างมากนะคะทุกอย่างนะคะที่ผสมผสานสมุนไพร24 ชนิดที่อยู่ในขวดนี้นะคะก็อยู่ ในอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีนะคะเพราะว่าบิ๊กบอสของเรานะคะก็พัฒนาสูตรให้ก้าวล้ำนำสมัยอยู่เสมอนะคะสำหรับสินค้าของบริษัทโค้งชีมูล นะคะพวกเรานักธุรกิจอิสระก็รับสินค้าจากบริษัทมาแล้วมาทำการตลาดนะคะเปิดแพ็กเกจ375อาผู้ไก่ย้ำจังเลยทำไม375อาผู้ไก่นะคะขอความร่วมมือกับพี่น้องนะคะแล้วก็อาจจะบอกว่าในโลกของออนไลน์นะคะหากท่านไปเจอนะคะร้านไหนที่เขาขายต่ำกว่าราคา375นะคะพี่น้องคะตรงนั้นเอ๊ะไว้ในใจได้เลยนะคะเอ๊ะไว้ในใจได้เลยว่าของจริงเป้าวะนะคะของลอกเลียนแบบเป้าวะของก๊อปเกรด A เป้าวะเห็นนะผู้ไก่ออกมาพูดทุกวันเลยว่าราคาเปิดแพ็กเกจ375 บาทแต่ทำไมตรงนั้นขายไม่ถึงนะคะราคานะคะสินค้าจากโรงงานอาผู้ไก่ก็รับมาราคา375 บาทแล้วถ้าเกิดอาผู้ไก่เอาไปขายนะคะ 350 แล้วอัพกุ๊กไก่จะได้อะไรนะคะ แล้วเราจะทำไปทำไม พวกเราเป็นนักธุรกิจนะคะกำไรจะมากจะน้อยนะคะ เราก็ต้องมีไม่ใช่ว่าเราขายแล้วเราขาดทุน แล้วเราจะทำธุรกิจไปเพื่อนะคะ พี่น้องเราจะทำไปเพื่ออะไรนะคะ เราก็ทำธุรกิจเพื่อที่จะมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเองเหมือนกันนะคะ สินค้าของผงชีมูลหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็จริงแต่นะคะ คุณภาพหลักพันหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะคะ สามารถที่จะตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพของเราได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยทีเดียว แล้วท่านไปเจอที่เขาขายต่ำกว่าราคา 375 ตรงนั้นนะคะ พี่น้องคะเอ๊ะไว้ในใจเลยนะคะ ท่านอาจจะได้ของปลอมไปใช้นะคะ แล้วท่านเอาสินค้าตัวนั้นไปใช้ หากเกิดปัญหากับท่านนะคะ ท่านก็ไม่สามารถที่จะไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากสคบได้นะคะ พี่น้องคะเพราะว่าท่านไม่ได้ซื้อของแท้จากโรงงานนะคะ ท่านไม่ได้ซื้อสินค้าจากนักธุรกิจของบริษัทโค้งชีมูลนะคะ ตรงนั้นนะคะท่านซื้อสินค้าราคาถูกไป แต่ท่านไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะอากุไก่ขอย้ำเลยนะคะว่าท่านซื้อสินค้าราคาถูกไปนะคะ ท่านจะไม่ได้รับความคุ้มครองจากสคบนะคะ เพราะนะคะหากท่านซื้อสินค้าจากนักธุรกิจอิสระของบริษัทโค้งชีมูลนะคะ โดยเฉพาะสินค้าจากทีม 375 เกตริจากคลังอากุไก่นะคะ ท่านก็จะได้รับความคุ้มครองจากสคบอย่างแน่นอนนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าทีมของเรานะคะ ใครเป็นตัวจริงตัวปลอม เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะคะ ว่ารหัสไหนขายไป ใครที่ท่านซื้อไปท่านก็สามารถที่จะบอกชื่อเสียงเรียงนามมาได้นะคะ แล้วทีมของเราก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่า คนขายคนนั้นก็เรียกว่าแม่ค้าออนไลน์คนนั้น หรือว่านักธุรกิจคนนั้น สังกัดทีม 375 เกตริหรือเปล่าเราสามารถพิสูจน์ได้นะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นเจอสินค้าลอกเลียนแบบนะคะ พี่น้องคะอย่าให้การสนับสนุนนะคะ ท่านจะเจอของปลอมแล้วถ้าเกิดท่านใช้แล้วนะคะ เกิดปัญหาท่านจะไม่ได้รับความคุ้มครองจากสคบเลยนะคะ สินค้าตัวแรกผ่านไปแล้วนะคะ เพราะว่าของเราขายดีมาก คนที่จะลอกเลียนแบบก็จ้องอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ จ้องกันอยู่ตาเป็นมันเลยนะคะ ที่จะก๊อปของเพื่อนไปทำ เป็นมิจฉาชีพนะคะทำเป็นมิจฉาชีพก็จ้องกันตาเป็นมันเลย ถ้าเกิดไปเจอต่ำกว่าราคา 375 ผู้ไก่มั่นใจว่าท่านเจอแน่ๆ ถ้าเกิดว่าท่านยังอยู่ในโลกของออนไลน์นะคะท่านเจอแน่ๆ ไปเจอตรงนั้นนะคะ เอ๊ะไว้ก่อนเลยว่าของปลอมเปล่าวะนี่นะผู้ไก่ออกมาบอกทุกวันเลยว่า 375 ทำไมร้านนี้ขาย 350 หรือ 300 บาทนะคะ ท่านเจอของปลอมไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะ พี่น้องคะ